ถ้า COE ไม่ผ่านไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นไม่ได้ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใครที่ยังไม่รู้ว่า COE คืออะไร แล้วสาเหตุที่ไม่ผ่านคืออะไรบ้างนะครับ ดูในคลิปก่อนหน้าได้นะครับผมเมื่อเกิดเหตุไม่ว่าจะด้วยความไม่รู้หรือความผิดพลาดอะไรก็ตามนะผมทำให้ COE ของเราไม่ผ่านเนี่ยถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะผมอย่างแรกเลยก็คือเสียเวลา อันเนี้ยน่าจะชัดเจนที่สุด เพราะว่าการขอ COE หรือใบสถานภาพการพำนักเนี่ยเราต้องขอล่วงหน้าปกติก็ 5-6 เดือนล่วงหน้าเลยนะผมเมื่อผลออกมาไม่ผ่านเนี่ยต่อให้เราสมัครรอบต่อไปก็ใช้เวลารวมแล้วเป็นปีอยู่ดี ฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกก็คือเวลาที่เราจะเสียไปสิ่งที่มีค่ามากๆคือเวลามันจะเสียไปเยอะมากๆแล้วผมในข้อแรก ส่วนข้อที่2เนี่ยก็คือเมื่อเราอยากจะยื่นใหม่นะผมการยื่นเอกสารครั้งต่อไปเนี่ยจะยากขึ้นมากๆ เรื่องของเรื่องก็คือเมื่อเอกสารตัว COE นี้ไม่ผ่าน เวลาที่เราจะยื่นใหม่ครับผมเราจะต้องแก้ไขสิ่งที่มันไม่ผ่านให้ได้ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ไม่รู้นะผมว่าทำไมเราถึงไม่ผ่านนั่นเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีตรวจสอบอยู่นะผมว่าอย่างไหนเนี่ยไม่ผ่านเพราะอะไรยังไง ซึ่งทางเจสมีวิธีช่วยตรวจสอบให้ได้อยู่ยังไงถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรเนี่ยมาพูดคุยกันก่อน เราก็มีประสบการณ์ต่างๆเนี่ยพร้อมจะช่วยเหลือทุกคนเต็มที่นะครับ3ก็คือจะส่งผลต่อการเที่ยวด้วยนะผมเมื่อ COE ไม่ผ่านปกติแล้วเนี่ยผลของ COE จะออกล่วงหน้าก่อนเปิดเทอมก่อนที่เราจะไปเรียนเนี่ยประมาณเดือนกว่าๆนะหลายๆคนเนี่ยก็จองตั๋วเครื่องบินไปแล้วนะผมเมื่อเอกสาร COE ไม่ผ่านเราก็อ่ะไหนๆจองตั๋วเครื่องบินไปแล้วไปเที่ยวซะหน่อยหนึ่งซึ่งการไปเที่ยวตรงนี้เองนะผมที่ต้องระวังนะหลายๆคนเนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะพอ COE ไม่ผ่านแล้วไปเที่ยวเฉยๆเราจะโดนเรียกเข้าห้องเย็น เพราะว่าเขาจะต้องมาสอบถามเราแน่นอนว่า COE ของเราเนี่ยเพิ่งจะไม่ผ่านไปแล้วเรามาทำไม ซึ่งมันก็ลำบากเราต้องไปนั่งอธิบายเขาอีกว่าเราจะมาเที่ยวเฉยๆนะต้องมีแสดงหลักฐานอะไรอีก ฉะนั้นถ้าใครไม่อยากเข้าห้องเย็นเนี่ยก็อย่าให้มันไม่ผ่านเลย <laughs> แล้วก็สุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือมันจะเป็นประวัติของเราไปตลอดชีวิต เมื่อเรา COE ไม่ผ่านเราส่งเอกสารเข้าตม.แล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะยื่นเอกสารอะไรเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่น นับจากวันนี้จนถึงตลอดไป มันจะเป็นประวัติติดตัวเราไปเนี่ยจนสุดชีวิตของเราเลยนะครับผมทางเจสก็เลยใช้ประสบการณ์กว่า 24 ปีที่ส่งนักเรียนมาตลอดทำให้ make sure ที่สุดว่าเอกสารของเราเนี่ยจะผ่านเอกสารของเราจะไม่มีปัญหานะครับผมเราทุกคนหวังดีจริงๆ ไม่อยากให้ใครมีประวัติติดตัวในการไม่ผ่าน COE และมันมีผลต่อการไปญี่ปุ่นของเราในอนาคตด้วย ส่วนถ้าใครที่สนใจเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่น หรือมีปัญหาอะไรต่างๆมาเนี่ยสามารถมาพูดคุยที่ออฟฟิศของเราได้นะครับผมหรือใครลำบากมาไม่ได้พิมพ์เป็นคอมเมนต์เอาไว้ก็ได้นะครับผมแล้วเราจะมาพูดคุยกันยังไงเจอกันในคลิปหน้าเลยพูดถึงเรื่องอะไร หรือถ้าอยากให้อธิบายเรื่องอะไรอีกคอมเมนต์มาได้นะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ